อ่าดวงนี้เป็นดวงป้าข้างบ้านอายุหก หกสามใช่ไหมที่หนูบอกหกสามย่างหกสี่ถูกไหมประมาณนี้ถ้าคนอายุเยอะมาดูดวงให้เราอ่ะนับไพ่อายุห้าสิบในเมื่อเขาหกสิบเราไม่รู้ว่าไพ่อายุหกสิบอยู่ใบไหนให้มานับที่ไพ่ใบห้าสิบเลยไม่ต้องไปย้อนนู่นสามเก้าสี่สิบอะไรให้ย้อนที่ห้าสิบพอห้าสิบมันจะเป็นสองไม้ใช่ไหมตารางที่อาจารย์ส่งไปให้ตารางอายุอ่ะ เออเพราะการที่เรานับอายุเนี่ยมันจะเป็นจุดของการพยากรณ์ของดวงชะตานี่คือเคล็ดลับเลยนะ อ่าเคล็ดลับการพยากรณ์ก็คือนับอายุนั่นคือของอาจารย์นะหนึ่งนับจุดอายุสองนับจุดตำแหน่งที่เจ็ดคือตำแหน่งปัญหานับตำแหน่งใจตำแหน่งที่เก้าแล้วก็นับไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งด้วย แล้วก็ดูไพ่เสียเสียในดวงแต่ดวงนี้เปิดมาไม่มีไพ่เสียถูกไหม อ้าวแล้วจะทายยังไงก็นี่แหละการทายคือนับอายุไม่ต้องไปถามลูกดวง ว่าคุณมาถามเรื่องอะไรคุณจะดูเรื่องอะไรนั่นคือเราไม่ได้ ถ้าเราไปถามเขางั้นเท่ากับเรายังไม่ผ่านในการเป็นนักพยากรณ์ได้เลยอาจารย์บอกเลยนะใครที่เป็นหมอดูเนี่ยการที่เราจะพยากรณ์ดวงเราไม่ต้องไปถามเขาเราต้องวิเคราะห์ดวงลูกค้าออกมาเป็นฉาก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 ให้ได้ ถึงจะเป็นการผ่านการเป็นนักพยากรณ์ที่ดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเลยอ่ะ ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองอยู่ตรงนี้นะห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอ่าบางคนก็นับเป็นห้าสิบแปดก็มีห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ด อ่านะคะหรือบางคนนับอันนี้อาจจะไปถึงแค่ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดก็มีแล้วแต่นะคะห้าแปดห้าเก้าหกสิบแต่งานเมื่ออยู่ระหว่างนี้หกสิบเอ็ดหกสองหกสามหกสิบสี่ก็จะอยู่ไพ่นี้เพราะฉะนั้นไพ่อายุเขาเนี่ยจะอยู่ที่สิบไม้นะคะอ่าแล้วก็ทดไว้ในใจเลยทดเลขไว้อ๋ออายุอยู่สิบไม้ขยายด้วยไพ่ถ้วยนี่หว่าแสดงว่าคนนี้ต้องมาเรื่องของความรักต่อให้เขาจะอายุมากแล้วก็ตาม เข้าใจไหมคะให้เรามองเลยว่าเขาต้องมาความรักแน่นอนเพราะมันเป็นไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่สิบไม้เนี่ยมันคือกอดมันแปลว่าความรักและผูกพัน อ่าต่อให้เขาเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ปล่อยวางคนนี้ไม่ได้ และพอมันเป็นไพ่เด็กเห็นไหมฮะคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้ เรามองอ่ะถ้าเราชำนาญเราจะกล้าพยากรณ์ไปเลยว่าเฮ้ยคนนี้อายุน้อยกว่าเนี่ยมาผูกพันกับคุณเนี่ยเออนะคะ ถ้าเราทายพื้นดวงเขาก่อนด้วยก่อนที่จะทายเรื่องเราบอกเออดวงนี่นะคุณได้ไพ่เอ็มเพสตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะ คุณน่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบเขาเรียกว่ามีความสามารถ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีเงิน มีฐานะ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เนี่ยคนเก่งก็คือนั่งทับไพ่ Strength แต่มีความใจดีอ่อนโยนอ่าเป็นคนจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เนาะ แล้วก็ตำแหน่งคู่เขาเนี่ยตำแหน่งคู่เนี่ยมันคือตำแหน่งที่สี่ พอมันเป็นสิบถ้วยเขาต้องเคยมีสามีมีคู่มีลูกแต่สามีเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้ว ทำไมใบไหนใช่ไหมก็คือเจ็ดถ้วยกับ The Fool มันแปลว่าไปแล้ว และมันมันไม่ได้แปลว่าเลิกกันแบบเสียหายอาจารย์มองมันเป็นการเสียชีวิต เพราะว่าเจ็ด
ใช่
เจ็ดใช่ไหมคะเขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหมล่ะ อ่าก็เลยมองว่าคู่เขาอ่ะเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
อ่าอยู่บนสวรรค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองคู่ครองเขาเสียชีวิตเนี่ยมันจะเป็นได้สองช่วง ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะก็คืออาจารย์มองว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่ประมาณ ห้าสี่ห้าสิบห้าสิบหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าช่วงอายุเขาเท่านั้นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยช่วงอายุผู้หญิง ประมาณห้าสิบแปดห้าสิบเก้าไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณสามสี่ปีก่อน
ใช่ไหมเนี่ยช่วงใบนี้เลยค่ะ แฟนเขาอะเสียชีวิตนะถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เออเนี่ย
ถูก
เพราะอาจารย์ไม่รู้ดวงนี้เป็นยังไงอาจารย์ทายแต่หนูบอกว่าถูกต้องเขาสามีเขาเสียชีวิตช่วงนี้ใช่ไหมเนี่ยหนูก็เอาเทคนิคเนี้ยไปพยากรณ์คำว่าสูญเสียคำว่าตายมันไม่ได้แปลว่าไพ่เดทไพ่สิบดาบเท่านั้นที่แปลว่าตายแปลว่าสูญเสียนี่แหละว่าแปลว่าสูญเสียจำไว้แม้กระทั่งไพ่ Star ขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์ก็แปลว่าเสียชีวิตนะ ไพ่ Star ไพ่ห้าเหรียญอย่างเงี้ยเสียนะคะเนี่ยเราอ่านเรื่องราวแล้วได้เลยว่าผู้หญิงคนเนี้ยสามีไม่อยู่ละ ไม่ได้เลิกกันเพราะปัญหารักซ้อนที่จริงอ่ะคู่เขาอ่ะก็เขาได้คู่ที่ดีหรือถ้าเขามีลูกเขาก็ได้ลูกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือพื้นฐานเขา เป็นคนมีบุญคนหนึ่งอาจารย์มองนะเป็นคนมีบุญคนหนึ่งแต่คนเราถึงจะมีบุญยังไงมันก็มีกรรมเก่าอย่างเงี้ยสิบไม้มันก็น่าจะเป็นกรรมเก่า ที่อยู่ๆเขาก็มาเจอคนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กับเขา เออเนี่ยเรื่องเงิน เออ
ใช่เลย
ใช่ไหมคนนี้เลยมาหลอกเขาเรื่องเงินไม่ได้รักเขาจริง
ใช่ เลย
อืม แล้วตอนนี้ก็ก็ก็เหมือนเลิกแต่เลิกไม่ขาดนะ
อาจารย์หนูจะบอก
เพราะว่ามันมีหกถ้วย
ใช่ ใช่
อืม
เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังให้หมดเลย
อ่าเพราะฉะนั้นผู้ ผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย หวังผลประโยชน์และผู้ชายก็ไม่น่าจะโสดด้วยเห็นไหม ไพ่ข้างล่างมันขึ้น Strength กับราชินีถ้วยอาจารย์เพิ่งบอกหนูเมื่อวานนี้ว่าไพ่ถ้ามีไพ่ผู้หญิงปะทะกันหรือผู้ชายสมมุติว่า ดวงแบบปะทะกันเนี่ย เอ่อผู้หญิงผู้ชายเข้ามาโสดไม่โสดให้ดูเลยเนี่ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ย Strength กับราชินีถ้วยก็แสดงว่า ผู้ชายคนนี้ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับ ผู้หญิงคนนี้ ไม่โสด มีคนของเขาอยู่แล้ว เออเขาอาจจะมาบอกผู้หญิงคนนี้ว่าเขาโสดแต่ที่จริงก็เขาไม่โสดนะ อืม ตอนนี้ก็น่าจะงองแงงงองแงงเหมือนอยากได้เงินได้ผลประโยชน์ ไม่ได้ดังใจก็เหมือน คือเขาเรียกว่าอะไรเรียกร้องความสนใจมากกว่าปล่อยให้ไปสักพักอะเดี๋ยวก็กลับมาเอง เดี๋ยวก็กลับมาเองเพราะว่าไปไม่รอด แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ ก็น่าจะยังให้อภัยอ่ะก็ไม่ได้ขึ้นว่าจะ คือพอเป็นไพ่อยู่นี้แปลว่าผูกพันไง เธอก็น่าจะรัก รักคนนี้อยู่มากอะไรประมาณนี้นี่ถ้าถ้าวิเคราะห์ความรัก ทีนี้ถ้าวิเคราะห์เรื่องของงานเนี่ย เธอก็อายุเยอะแล้วนะแต่เธอน่าจะมีอะไรที่รับผิดชอบอยู่ มีธุรกิจหรือมีงานบางอย่างอาจจะมีลูก น้องบริวารมีอะไรรับผิดชอบแต่เธอก็น่าจะยังเป็นเขาเรียกว่าผู้คุมกิจการอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่เขาเปิดร้านขายของชำแล้วเขาก็ขายเบอร์
ใช่ไหมเขาเขามีลูกน้องบริวารทำแต่เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคือคุมอีกทีอ่ะ
ไม่แกขายของแกเองในบ้านนี่แหละ
อ้าวแกไม่มีลูกน้องเหรอมองน่าจะมีลูกน้องแล้วตัวเองก็ก็เหมือน ก็เหมือนยังมีพลังในการทำงานอ่ะคือถ้าเป็นตัวเงินเนี่ย เขาก็ต้องคิดเงินเองอ่ะคือควบคุมทุกอย่างเองอ่ะ
ใช่ แกขายของชำอยู่ในบ้านแกเนี่ยขายขายทุกอย่างขายขนมขายน้ำปลาขายพวกแอลกอฮอล์
อื ม
แล้วก็จะมีคนน่ะไปซื้อของมาให้แกอันนี้หรือเปล่าลูกน้องไม่รู้นะ
อืม อ่าใช่ก็คือเขาต้องมีลูกน้องบริวารแต่ถ้าเป็นเรื่องของพวกการเงินหรือเรื่องอะไรอ่ะเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเองเขาไม่ได้ปล่อยก็คือเขายังมีพลังในการทำงานเขายังไม่ได้ปล่อยมือเพราะว่าอะไรไพ่อายุเขาอยู่สิบไม้ไงคะ แต่ถ้าไพ่อายุเขาอยู่เจ็ดถ้วยกับเดอะฟูมันแปลว่าเขาไม่ได้ทำงาน หนูหนูอันนี้หนูเข้าใจไหมเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่อายุอยู่ใบนี้มันก็แปลว่าเขายังเขายังเหนื่อยเขายังทำงาน เออ
ค่ะ
ต่อให้เขาจะมีอยู่มีกินเขาก็ก็ทำงาน อ่าอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
อืม แล้วเผลอๆอ่ะถ้าเธอมีลูกอ่ะเธอก็ยังส่งเสียลูกเธออยู่ก็เปล่า เธอมีลูกไหม
แกไม่มีลูก
อ่าถ้าเธอถ้าเธอมีลูก
แกไม่มีลูก
อ่าถ้าแกไม่มีลูกก็แล้วไปแต่ถ้าเธอมีลูกก็ยังแปลว่าเธอจะต้องส่งเสียลูกเธออีกนะทำไมถึงแปลอย่างนั้น ก็มันเป็นไพ่สองเหรียญแล้วชิ่งมาตรงตรงเนี้ย ถ้าเธอไม่ส่งเสียลูกเธอส่งเสียน้องหรือหรือ บริวารหรือญาติอยู่ไหมฮะ เหมือนช่วยเหลือคน
น่าจะเป็นญาติเขามากกว่า
เออเหมือนช่วยเหลือคนอื่นอยู่นอกจากจะบอกว่า
นั่นแหละ
support คนที่อายุน้อยยังแปลว่าเธอเอาเงินให้ ให้ญาติพี่น้องเนี่ยอย่างเงี้ยไพ่สิบถ้วยไงมันจะแปลอย่างนั้นก็ได้ เหมือนเธออะเป็นคนใจดีอ่ะเธอก็ช่วยคนนู้นคนนี้อะ อืมแต่เธอก็ไม่ได้แปล
แกเป็นคนมีเงินเยอะ
อ่าแต่เธอก็ไม่ได้ให้เยอะจนจนตัวเองเดือดร้อนแต่อาจารย์มองว่าเธอช่วยถ้ามีลูกก็เป็นคนรักลูกมากก็ยังให้ลูกหรือถ้ามี ญาติพี่น้องไพ่ สิบถ้วยเดือดร้อนมาอย่างเงี้ยสองไม้มาขอความร่วมมือช่วยเหลือเธอก็ช่วยแต่เธอก็ไม่ได้ว่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนเธอรู้จักว่า เธอจะให้ได้แค่ไหนเพียงไรเธอรู้จักยับยั้งไม่ใช่ว่าให้จนตัวเองแบบ อืมไม่เหลืออะไรมันก็ไม่ใช่เธอเพราะยังไงเธอก็น่าจะมีทรัพย์สินมีมรดกมีอะไรของเธอเองคือ คือเธอคือเธอไม่น่าจะ เอ่อเป็นคนที่อะไรนะหมดเนื้อหมดตัวก็ไม่ใช่ อืม แล้วก็สุขภาพก็จะเป็นพวกคอบ่าไหล่กล้ามเนื้อเข่าขา อะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาหรือน้ำหนักก็อาจจะมีปัญหา อะไรประมาณเนี้ย ที่อาจารย์มองเห็นนะ อืม
แกเจ็บเข่า
ใช่ไหมเก็บเข่าใช่ไหมนั่นน่ะดูที่ไพ่สิบไม้เท้านี่น่ะเข่าขาเพราะไพ่อายุเขาอยู่ใบนั้นน่ะ
พออายุ เออพอแกเจ็บเข่าแกแบบเหมือนขาแกแข็งแข็งอะไรอย่างนี้แล้วแกก็อ้วนด้วย
ใช่ไหมนี่แหละละทายอ้วนที่ไพ่ใบไหนรู้เปล่าที่อาจารย์บอกอืมดูน้ำหนักด้วย
ค่ะ เพลส
ฮะ
กินอยู่สมบูรณ์
ไพ่ใบนี้ใช่ไหม
ใช่แกกินอยู่สมบูรณ์แกมีเงินใช้
เออนั่นแหละเนี่ย แสดงว่าเขาอ้วนด้วยแล้วก็มีสุขภาพเรื่อง กล้ามเนื้อเข่าขากระดูกคอบ่าไหล่อะมีปัญหาเราทายไปได้เลย น่าจะมีปัญหาสุขภาพแล้วน้ำหนักเยอะ เออแต่เขาก็น่าจะอายุยืนอยู่อาจารย์ว่า
ใช่